กามิน ฟาดคนไทย อย่าอิจฉา อยากดังก็ไปเปิดช่องเองสิ กามินไม่แคร์คนไทย ดังด้วยตนเอง อย่าอิจฉา ถ้าอยากดังก็ไปเปิดช่องเองสิ ใครไม่ชอบ ก็ unfollow ไปเลย ไม่ได้อยากมาเมืองไทย ทำเอาเจ้าของภาษาอย่างพี่เรืองหนุ่มเกาหลีที่มีแฟนเป็นคนไทย ฟังแล้วถึงกับทนไม่ไหวเลยทีเดียว สำหรับไลฟ์ของจีกามิน ที่ออกมาโต้ทุกประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น หลังแยกย้ายกับแน็กชาลีไตรรัตน์ เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ล่ามแปลออกมาเป็นภาษาไทยนั้น มันไม่ตรงกับที่กามินพูดในภาษาเกาหลี โดยพี่เรืองและแฟนสาวฟังแล้วจับใจความได้ประมาณว่า ฉันเลิกกับเขาคนนั้นตั้งแต่ สิบแปด สิงหา และฉันภูมิใจในตัวเองที่มายืนอยู่บนจุดนี้ได้ เพราะตัวฉันเองที่ซื่อสัตย์จริงใจ และความสามารถของตัวฉันเอง ฉันพอใจในรายได้จากการ พี เค ของฉันอยู่แล้ว ตอนอยู่เกาหลีฉันยอมเสี่ยง อุตส่าห์มาเมืองไทยเพื่อเรียนรู้ และรู้จักกับชาลี ตอนนี้เดินออกมารู้สึกโล่งขึ้นเยอะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันดังและมีชื่อเสียงด้วยตนเอง ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความสุข มีรายได้ดีอยู่ที่เกาหลี และที่ไปประเทศไทยก็ไม่ได้อยากไป แต่ไปเพราะชาลีชวนไปถึงได้ไป แล้วก็ไม่ต้องมาอิจฉาฉันที่ฉันดังและมีชื่อเสียง อยากดังก็ไปทำเองสิ แบบฉันเนี่ยดังได้โดยไม่ต้องรับการ support จากใคร ถ้าใครดูแล้วไม่ชอบก็ unfollow ไปได้เลย เพราะฉันไม่ได้รู้สึกอะไร ซึ่งทั้งไลฟ์ไม่ได้มีการกล่าวถึงเลยว่าแน็กเป็นคนทำให้คนไทยรู้จักกามิน ทำให้พี่เรืองฟังแล้วไม่โอเค และรู้สึกโกรธ เหมือนกามินไม่แคร์คนไทย ไม่แคร์แน็ก ที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อกามิน ไม่อยากให้คนไทยเข้าใจความหมายแบบผิดๆ ก่อนต่อมาคุณนกแฟนชาวไทย จะมาลงคลิป react พี่เรือง หลังดูคลิปที่กามินเต้นแล้วบอกว่าโกรธแทนคนไทย อายแทนคนเกาหลี ฉันโกรธมาก กามินเข้าใจผิด นี่มันโชคดีมาก ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่คนไทยหลายคนชอบกามิน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ทำไมกามินไม่รู้ ชีวิตกามินมาถึงจุดนี้ได้ยังไง คนไทยให้กำลังใจกามิน คนไทยชอบกามินให้ทุกอย่างความรู้สึก แม้กระทั่งเงินคนไทยไม่ต้องการได้คืน แค่อยากให้กำลังใจ ตอนกามินไลฟ์คนเดียวไม่มีคนดู จริงๆอยากมีชื่อเสียงมีคนชอบ ทำไมได้ทุกอย่างแล้วกลับลืม ลืมตัวเอง ลืมสิ่งที่คนไทยให้ อยากรู้จริงๆ ทำไมไม่ขอโทษคนไทย แค่พูดว่าขอโทษนะคะ ช่วยเข้าใจฉันได้ไหม ฉันเป็นคนเกาหลี ก็อยากอยู่เกาหลี พูดแค่นี้ก็ได้ คนไทยก็เข้าใจแล้ว แต่ทำไมทำเป็นเต้นไม่สนใจ ทำให้แน็กชาลีและคนไทยเจ็บ เวลาที่ดูคลิปที่กามินรีวิวและไลฟ์ขายของที่ไทย ผมถามตลอดว่าทำไมกามินถึงไม่ออกไปเที่ยวบ้าง ไม่ออกไปสนุกบ้าง ทำไมพยายามหาแต่เงินไลฟ์ขายของ หาเงินทุกวัน ก่อนหน้านี้ฉันรู้สึกแปลกและสงสัย กามินอาจจะหวังอะไรสักอย่าง ถ้าฉันอยากอยู่ไทยจริงๆ และมีความสุข ฉันอาจจะพยายามสนุกมีความสุข ประเทศไทยมีเยอะธรรมชาติตลาดนัดอาหารไทย สงสารแน็กชาลีให้กำลังใจจริงๆ แน็กชาลีสู้ๆ คนเกาหลีชอบแน็กชาลีคือผมหนึ่งคน ทางด้านแล้วฝรั่งหัวใจไทยอย่างเดวิดวิลเลียม ผู้สอนภาษาอังกฤษชาวอเมริกาก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ของตัวเองในฐานะชาวต่างชาติที่อยู่ไทยมานานและเป็นคนนอกในเรื่องนี้ โดยมองว่ากามินควรจะถ่อมตัวและขอโทษ ไม่ใช่มาอัดคลิปเต้น เพราะมีวันนี้ได้ก็เพราะคนไทย เป็นหนึ่งประเด็นที่อยากพูดมานานมากแล้ว วันนี้ขออนุญาตมาวิเคราะห์สถานการณ์นี้ ในฐานะชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยอีกคนหนึ่งแล้วกัน พี่จะมามุมมองของพี่มาพูด แต่ว่าก่อนที่บางคนจะแวะเข้ามาด่าขอเตือนก่อนพี่ไม่ได้เคลมว่าพี่มีคำตอบให้ทั้งหมด แล้วพี่ไม่ได้รู้เหตุการณ์จริงๆ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์ที่แท้จริงคืออะไร คุณเชื่อพี่เถอะ พี่อยู่ในวงการนี้มานานมาก สิ่งที่เราเห็นในโซเชียลไม่ว่าจะดราม่าไหน คุณอย่าเพิ่งไปเชื่อมัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นถูกประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อดึงกระแสไหม และก็มันเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นเวลาอินกับอะไรมากๆ คุณต้องเผื่อใจไว้ การวิเคราะห์สมมติว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียว โอกาสทางธุรกิจ โอกาสทางชีวิต และคุณก็ไปเจอเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่เขาน่ารักกับคุณมาก เขาให้โอกาสคุณเยอะมาก เมื่อก่อนอยู่ในระดับศูนย์ และตอนนี้เพื่อนกลุ่มนี้ เขามี connection มีแต่คนน่ารัก เขาก็เอ็นดูเธอที่สุด และเขาทำให้ทุกอย่างกับคุณเลย ทุกอย่างที่คุณมีวันนี้ขอย้ำเลยนะ ว่าทุกอย่างที่คุณมีวันนี้ มาจากเขาทั้งหมดเลย พี่ถามคุณเถอะ คุณจะรักเขาปะ ถ้าคุณไม่ใช่คนร้าย คุณรักเขาอยู่แล้ว คนที่มีบุญคุณกับเรา ถึงขั้นให้ทุกอย่างกับเราเลย เราจะต้องรักเขามากๆอยู่แล้ว โดยสมมติว่าคุณโกรธเขาอยู่ทั้งกลุ่ม โกรธคุณอยู่ ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวเข้าใจผิดอะไรสักอย่าง พี่ก็ถามเถอะว่าคนกลุ่มนี้ให้โอกาสคุณมากแค่ไหน รู้ว่าเขาโกรธคุณ คุณจะไม่เดินแล้วคุณจะวิ่งไปแก้ไขไปขอร้อง ขอโทษเขา ไปถ่อมตน คุณจะไม่ทำคลิปเต้นไปเรื่อยเปื่อย แต่ขอโทษนะ คนไทยสร้างเธอขึ้นมาไม่ต่างจากพี่เลย หลายคนก็ตามพี่ตลอด ทำไมพูดแต่เรื่องประเด็นคนไทยตลอด เธอเขาสร้างพี่ขึ้นมา พี่อยากจะกลับลงไปขอบคุณเขา เข้าใจคำนี้ปะ ถ้าเธอไม่มีคนไทย เธอไม่มีวันนี้ ถ้าไม่มีคนไทยไม่มีใครรู้จักคุณ ไม่มีใครสนใจคุณเลย รวมทั้งถึงพี่ด้วย คืออย่างน้อยที่สุดมันก็ต้องมีความถ่อมตน ต้องมีความขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คนไทยทำให้เรา สุดท้ายที่อยากจะพูดก็คืออันนี้สำคัญ ถ้า ใครรักประเทศใดจริงๆเราจะต้องลงทุนอยู่ใน เวลาในสองเรื่องคือหนึ่งเรียนรู้วัฒนธรรมหรืออย่างน้อยก็ ที่สุดต้องไปเที่ยวบ้างทั่วประเทศ อย่างดูมุมมองของประเทศไทยว่าเป็นยังไงไม่ใช่ว่ามาทีไรก็ทำงานหาเงินแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านมันไม่ใช่อันนี้สำหรับที่มองด่าก็ด่าได้ วันนี้มาวิเคราะห์เฉยๆในฐานะคนนอกสิ่งที่หวังมากๆคือขอให้ต่างชาติท่านไหนที่มาประเทศไทยแล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่เพราะตัวเองเป็นเพราะคนไทยยิ่งต่างชาติกลุ่มนี้แล้วมาหวังอย่างน้อยที่สุดนะ เรารักคนไทยแล้วก็เพราะว่าถ้าไม่รักและใช้เหตุผลเพื่อประโยชน์ของตัวเอง มันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆตามนั้นคือจบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ